สวัสดีครับ วันนี้จะเสนอวิธีการใช้งาน GENESIS32 แบบรวบรัดนะครับ GENESIS32 จะติดต่อกับอุปกรณ์เช่น PLC DCS เพื่อเอาค่าของอุปกรณ์เหล่านั้นนะครับ มาแสดงผลรวมทั้งสามารถควบคุมไปยังอุปกรณ์เหล่านั้นด้วยนะครับ โดยที่ตัวกลางก็คือ OPC Server OPC Server เป็นซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในตัวระบบปฏิบัติการเดียวกันกับ GENESIS32 ก็ได้นะครับ หรืออยู่ต่างคอมพิวเตอร์กันก็ได้นะครับ เราสามารถติดต่อจาก Genesis ไปยัง OPC Server ผ่านเน็ตเวิร์กเช่น LAN หรืออินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ OPC Server มีอยู่หลายค่ายนะครับเพื่อผลิตให้กับอุปกรณ์ต่างๆ เช่น PLC ทั้งยี่ห้อ Omron Mitsubishi Siemens Vipa เยอะแยะไปหมด รวมทั้ง Power Meter ต่างๆ อุปกรณ์เครื่องชั่งต่างๆ เหล่านี้นะครับ เป็นต้น ในที่นี้ผมจะแสดงวิธีการใช้งาน GENESIS32 โดยเริ่มต้นที่โปรแกรม เลือก Iconic GENESIS32 GraphWorks 32 และก็ GraphWorks 32 อันนี้คือหน้าตาของ GraphWorks 32 ประกอบด้วยเมนูบาร์นะครับ Toolbar Object Library แล้วก็เครื่องมือในการสร้างกราฟิก Object Library ที่อยู่ด้านข้างนี้นะครับ ก็จะมีตัวที่เป็นไอคอน Symbol ลองคลิกดูนะครับ Symbol นี่ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น Blower ก็จะมี Blower แบบต่างๆนะครับ เราสามารถลากออกมาวาง ย่อขยาย ถ้าเรามีกราฟิกภายนอกต้องการนำเข้ามา เราก็เลือกตรง Import Metafile นะครับ แล้วเลือกไปยังกราฟิกของเรา หรือ Import Image แล้วก็เลือกไปยังไฟล์ Image ของเรา เพื่อนำเข้ามานะครับ เป็นต้น รวมทั้งถ้าเกิดว่ากราฟิกของเรานั้นต้องการเอามาใช้งาน เก็บไว้ใช้งานต่อ เราก็สามารถที่จะนำเข้ามานะครับ เช่นผมนำเข้า ตัว Graphic ตัวหนึ่งนะครับ และต้องการที่จะเก็บไว้ใน Library ก็เพียงแต่ลากมาวางใน Library จากนั้นก็จะอยู่ใน Library นี้แหละครับ เอาไปใช้งานต่อได้ ถ้าทำการ delete ก็กดปุ่ม delete ตอบโอเค ก็จะเป็นการ delete ออกจาก Library ของเรา ในที่นี้ถ้าเราติดตั้ง GENESIS32 นะครับ จะมี OPC Server จำลองที่ชื่อว่า Iconics OPC Simulator ติดมาด้วย เราจะสามารถเอามาทดสอบกับ SCADA ของเราเอง หรือ SCADA อื่น ๆ ที่ติดต่อกับ OPC Server ก็ได้นะครับ เช่น ถ้าเราต้องการเอาค่าสัญญาณมาโชว์เป็นแบบตัวเลข ก็เลือก Process Point นะครับ ที่อยู่ด้านล่าง ด้านล่างนี้จะมี Process Point อยู่เป็นตัวเลข 3 4 5 คลิกเข้าไป แล้วเอามาวางตรงตำแหน่งที่เราต้องการ ก็คือคลิกตรงตำแหน่งที่เราต้องการอีกทีนะครับ คลิก Process Point และคลิกตรงตำแหน่งที่ต้องการวาง จากนั้นจะปรากฏ Property Inspector ขึ้นมา จะมีช่องที่ชื่อว่า Data Source ทุก Control ใน GENESIS32 จะมีช่อง Data Source เพื่อให้เราลิงก์ไปยัง OPC Server ไปยัง OPC Tag หรือไปยัง Database เช่น Microsoft SQL Server MySQL SAP Oracle Microsoft Access เป็นต้นนะครับ ในที่นี้เราลิงก์ไปยัง OPC Server คลิกปุ่ม Data Tag เมื่อคลิกปุ่ม Data Tag ก็จะปรากฏหน้าต่าง Iconic Unified Data Browser ปรากฏขึ้นมา มันจะมีกิ่งที่ชื่อว่า My Computer ถ้าคลิกตรง My Computer จะปรากฏ OPC Server ทั้งหมดที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรา ถ้าคลิก Network นะครับ ก็จะสามารถ browse ไปยังเครื่องอื่น ๆ เพื่อเลือก OPC Server ที่อยู่ในเครื่องอื่น ๆ ในวงแลนนะครับ ในที่นี้ก็จะเห็นว่ามันมีอินเทอร์เน็ตด้วย นั่นหมายความว่า OPC Server ของเราสามารถ browse ผ่านอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะครับ ผมเลือกเป็น My Computer แล้วเลือก Iconic OPC Simulator ดับเบิลคลิกเข้าไป ดับเบิลคลิกตรง Simulate PLC แล้วเอาสัญญาณ เช่นสัญญาณ Random คลิกโอเค เราสามารถจัดรูปแบบว่าจะให้โชว์เป็นแบบ Double Float หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ในนี้ผมเลือกรูปแบบเป็น Double ให้มีทศนิยม 3 ตำแหน่ง พิมพ์ x เข้าไปอีกตัวหนึ่งให้เป็น 3 ตำแหน่งนะครับ แล้วคลิก Apply โอเค ย่อขยายให้ได้ตามขนาดที่เราต้องการ เราสามารถดับเบิลคลิกเข้าไปที่แท็บ text นะครับ เราจะใส่ระบุว่าจะให้ text เป็นสีอะไร เช่นเป็นสีดำนะครับ บนพื้นหลัง fill color ตรงนี้นะครับ บนพื้นหลังสีขาว โอเค เลือก 3D Edge เป็นแบบ sunken หรือเป็นแบบ Edge แล้วลอง apply ดูนะครับ คลิกตรงเมนู Runtime จะเป็นการเข้าสู่ Runtime Mode มันก็จะโชว์ค่าพารามิเตอร์จาก OPC Tag ที่เราลิงก์มานะครับ ถ้าออกจากโหมด Runtime ก็คลิกปุ่ม Configure การเข้าสู่ Runtime คลิกตรงเมนู Runtime ตรงนี้ หรือกดปุ่ม Ctrl M บนแป้นพิมพ์ก็ได้ ถ้ากดปุ่ม Ctrl M อีกที ก็จะออกจาก Runtime มาอยู่โหมด Config เข้า Runtime คลิก Configure นะครับ หรือ Ctrl M Ctrl M อีกทีก็จะกลับมาสู่โหมด Config อันนี้เป็นการโชว์พารามิเตอร์นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเขียนค่ากลับเข้าไปอย่าง OPC Tag เราก็สามารถทำได้นะครับ ทำได้ 2 วิธีคือใช้ Process Point ลิงก์ไปยัง Data Tag ของเรา เช่นผมลิงก์ไปยังตัว Simulate PLC Output เลือกสัญญาณที่ชื่อว่า float 1 โอเค แล้วใส่ตรง Data Entry ใส่เครื่องหมายถูกตรง Data Entry นะครับ จากนั้นก็ระบุ range ด้วยว่า ค่าที่เราจะใส่เข้าไปเนี่ยจะให้มี range สูงสุดต่ำสุดเท่าไหร่ เช่น low เป็น 0 high เป็น 1,000 เพราะนั้นเราจะใส่ค่าอยู่ในระหว่างช่วง 0 ถึง 1,000 ได้เท่านั้นนะครับ จากนั้นก็คลิกโอเค ทีนี้ลอง run time ดูนะครับ นี่เป็น 0 ถ้าเราใส่ 456 เข้าไป enter นะครับ ค่าใน OPC tag ที่ชื่อว่า float 1 ก็จะเปลี่ยนเป็น 456 ด้วยนะครับ ตามที่เราป้อนค่าเข้าไป ก็สามารถทำให้เราป้อนค่ากลับเข้าไปที่ PLC DCS ต่างๆ ได้นะครับ ลอง Ctrl M กลับเข้ามา ทีนี้เราจะใช้เป็น slider บ้าง เราเลือก Iconic GWX Slider แล้วดับเบิลคลิกเข้าไป ตรง Data Source เลือก Tag OPC Browser เลือกสัญญาณจากโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Output Float 1 นะครับ เหมือนกัน กำหนด range เป็น 0 ถึง 1000 เช่นเดียวกัน ที่แท็บ Slider ใส่เครื่องหมายถูกตรง Continuous Update เพื่อให้อัปเดตต่อเนื่องไปเลยนะครับ เมื่อเราเลื่อน slider คลิกโอเค ลอง run time ดู ลองเลื่อนดูนะครับ ค่าของ float 1 จะเปลี่ยนแปลงตาม slider ที่เราเลื่อนไป ทีนี้ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะเอาสัญญาณมาพลอตนะครับ เป็นกราฟ เอาสัญญาณมาพลอตเป็นกราฟนะครับ เราก็เลือก Iconic TWX View 32 จากนั้นดับเบิลคลิกเข้าไปที่แท็บ Pen เราเลือก OPC Tag แล้วเอาสัญญาณมาพลอตนะครับ เช่นผมเอาสัญญาณ Random กับสัญญาณ sine นะครับสองสัญญาณดับเบิลคลิกเลือก มันก็จะโชว์อยู่ในรายการนี้นะครับ คลิกโอเค สัญญาณ 2 ตัวจะอยู่ใน list เราสามารถดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วระบุว่าจะให้พลอตด้วยสีอะไรสำหรับสัญญาณนั้นๆ จะให้โชว์ pen marker ไหมนะครับ จะให้โชว์เป็น stair plot หรือไม่นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ที่แท็บ Range เราสามารถระบุได้นะครับว่าสัญญาณนั้นจะให้เป็น Auto Scale ไหมนะครับ Auto Scale ก็คือพอดีกับช่องนะครับ Trend ของเรานะครับ จากนั้นก็คลิกโอเค โอเคออกมา แล้วลอง run time ดู สัญญาณมันก็จะถูกพลอตนะครับ สัญญาณมันก็จะถูกพลอตบน Trend View ของเรา ทีนี้เมื่อเรากลับเข้าสู่โหมด Config แล้วลองรันดูอีกที มันก็จะพลอตใหม่ เห็นไหมครับ มันจะเริ่มพลอตใหม่ทุกครั้งที่เราเข้าสู่ Runtime ถ้าเราต้องการให้มันพลอตแบบต่อเนื่องเลย ไม่ต้องมาพลอตใหม่ทุกครั้งที่เราเข้าสู่ Runtime นะครับ เราก็จะมี 2 option คือ เก็บสัญญาณไว้ใน Database หรือเก็บไว้ใน Memory ทั้ง 2 วิธีนี้เก็บได้เหมือนกัน สามารถดูย้อนหลังได้เหมือนกัน และก็จะเอามาโชว์แบบปึ๊บปั๊บได้เลย ไม่ต้องเริ่มพลอตใหม่ทุกครั้งที่เราเข้าสู่ Runtime ในที่นี้ผมจะแสดงวิธีการเอาสัญญาณเก็บไว้ใน Memory วิธีการคือเปิดมาที่โปรแกรม Iconic GENESIS32 TrendWorX 32 Persistent Trending Configurator เลือกตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไป ตอนแรกมันจะไม่มีนะครับ ไม่มีกรุ๊ปอยู่ ผมสร้างกรุ๊ปขึ้นมาโดยการคลิกตรงเมนู Add Group คลิกเข้าไป ตั้งชื่อกรุ๊ปเช่นผมตั้งชื่อเป็น GRP1 กรุ๊ปนี้จะให้มีความละเอียดของสัญญาณเท่าไหร่ เช่น ให้มีความละเอียดของสัญญาณ 500 millisec ก็คือครึ่งวินาทีนะครับ ความละเอียดของสัญญาณอยู่ที่ครึ่งวินาที ทุกๆ ครึ่งวินาทีจะมีการเอาสัญญาณมาพลอตนะครับ มาเก็บไว้ใน Memory Sample ทั้งหมดที่เก็บไว้ใน Memory 1,000 สัญญาณนะครับ 1,000 Sample เราสามารถกำหนดได้นะครับ ทีนี้เราก็ที่แท็บ Logging Configuration เราต้องการเก็บค่าสัญญาณนี้เป็น CSV ไฟล์ด้วยไหม Logging ไว้ใน disk ด้วยไหมนะครับ ถ้าเราต้องการก็ใส่เครื่องหมายถูกเข้าไป พร้อมทั้งกดปุ่ม Browse เพื่อไปตั้งชื่อไฟล์ เช่น เป็นชื่อไฟล์อะไรอะเราต้องการตั้งชื่อเป็น trend นะครับ 2.csv จากนั้นก็ save นะครับ แล้วระบุจำนวนไฟล์นะครับ เช่นเป็น 10 ไฟล์ เมื่อครบ 10 ไฟล์ มันก็จะลบไฟล์เก่าทิ้งนะครับ แล้วก็สร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาครบ 10 ไฟล์นะครับ เป็นต้น ในที่นี้ผมไม่ต้องการ logging ไว้นะครับ ก็กลับมายังกลุ่มหนึ่งของเรา คลิกโอเค ทีนี้เราสร้างกรุ๊ปขึ้นมา เราต้องการ add สัญญาณเข้ามา แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ ตรง add tag นะครับ เมนู add tag หรือคลิกขวาเลือก add tag ตรงนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นก็คลิกตรง OPC tag เพื่อไปเอาสัญญาณมานะฮะเอาสัญญาณอะไรมาล่ะ ผมเอา 3 สัญญาณ random sine และ ramp 7 นะครับ 3 สัญญาณ คลิกโอเค โอเค แค่นี้แหละครับ แล้ว save นะครับ save ตั้งชื่อไฟล์ด้วยนะครับ เช่นผมตั้งชื่อเป็น trend test 1 นะครับ save นะครับ จากนั้นก็ start อันนี้เรา start แบบ manual ถ้าเราต้องการ start พร้อม Windows ก็สามารถทำได้นะครับ ดูวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับ Gen Tool Tray ได้นะครับ อันนั้นจะเป็นการสั่ง start พร้อม Windows อันนี้ผม manual ไปก่อนนะครับ start อันนี้มันก็จะเก็บไว้ใน Memory แล้วนะครับ รอสักพักหนึ่ง ทีนี้เราก็กลับมายัง GraphWorX ของเรา ดับเบิลคลิกเข้าไปใน Trend Viewer ของเรา อันนี้ผมเรียกหน้าต่างนี้ว่า Trend Viewer นะครับ ที่แท็บ Pen ผม delete สัญญาณเก่าทิ้งไปก่อนนะครับ จากนั้นก็เลือกตรง Tag Menu สังเกตว่าผมไม่ได้เลือก OPC Tag แล้วนะครับ ผมเลือก Tag Menu แล้วเลือก Persistent Trend จากนั้นก็จะปรากฏกรุ๊ปของเราขึ้นมา เราดับเบิลคลิกเข้าไปก็จะเจอสัญญาณทั้งหมด เราเลือกสัญญาณทั้งหมดนะครับ แล้ว Connect ก็จะพบสัญญาณทั้งหมดนะครับ ที่แท็บ Length เราสามารถระบุ global length ก็ได้ หรือว่าไม่ระบุก็ได้นะครับ ให้มัน auto scale ไปตามที่เราต้องการในแท็บ Pen นะครับ ให้มันเป็น auto scale นะครับ auto scale โอเค random ก็เหมือนกัน ให้มันเป็น auto scale นะครับ จากนั้นก็คลิกโอเคออกมา แล้ว run ปึ๊บปั๊บมาเลยนะครับ ไม่ได้เริ่มพลอตเหมือนเมื่อกี้ มันจะปึ๊บปั๊บมาเลย เพราะมันเก็บไว้ใน Memory นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะ stop โดยการดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วจะปรากฏ toolbar ขึ้นมา เราสามารถ pause นะครับ แล้วก็เลื่อนสัญญาณนะครับ ย้อนหลังไปข้างหน้า ย้อนไปข้างหลังได้นะครับ เราสามารถซูมเข้าไป ซูมสัญญาณนะครับ ซูมสัญญาณเข้าไปได้นะครับ อันนี้คือซูมเพื่อดูขนาดของสัญญาณนะครับ หรือกดปุ่ม Shift ค้างไว้แล้วก็ซูมนะครับ ลากเมาส์ครอบตรงบริเวณที่เราต้องการซูมแบบนี้ก็ได้ ถ้าเราต้องการกลับเข้าสู่สเกลปกติแล้วก็เพียงแต่คลิกขวานะครับ ก็จะกลับเข้าสู่สเกลปกติของเรานะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการให้มันพลอตต่อไปเราก็คลิกตรง play นะครับ freeze mode ตรงนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งมันก็จะพลอตต่อไปนะครับ แบบนี้ ถ้าต้องการ pause ก็แบบนี้ ถ้าต้องการ export นะครับ สัญญาณออกมานะครับ ก็มันจะมีเมนูอยู่นะครับ เมนูที่ชื่อว่า statistic ตรงนี้นะครับณช่วงเวลาที่เราเลือกตรงนี้นะครับ เราสามารถ save as นะครับ save as สัญญาณทั้งหมดออกไปเป็น CSV ไฟล์ได้นะครับ สัญญาณทั้งหมดก็จะถูก save เป็น CSV ไฟล์นะครับ ถ้าเราต้องการเลือกช่วงเวลาของสัญญาณ เราก็คลิกตรงนาฬิกาตรงนี้นะครับ set write time เพื่อเลือกว่าจะเริ่มดูตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่นะครับ เป็นต้น Change Trend Period เราสามารถเปลี่ยนคาบเวลาได้ด้วยนะครับ นี้ก็เลือกวันที่นะครับ เวลาของสัญญาณที่เราต้องการที่จะให้มันเริ่มแสดงสัญญาณนะครับ เป็นต้น กลับมายังโหมด config นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการเอาพวกแท้งพวกถังมาวางนะครับ ก็จะมีไอคอนที่ชื่อว่า Iconic GWX Gate พวกนี้สามารถดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วเลือกรูปแบบแท้งว่าเป็นแท้งแบบไหนลอง apply ดูนะครับ แล้วมันก็จะมีที่แท็บ General ก็จะมี Data Source เหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้เราลิงก์ไปยังสัญญาณ เช่นผมลิงก์ไปยังสัญญาณไซน์ต้องระบุลิงก์ด้วยนะครับ สัญญาณไซน์-1ถึง1นะครับแล้วดังนั้นเราต้องรู้ด้วยว่ามันสูงสุดเท่าไหร่ ต่ำสุดเท่าไหร่ สัญญาณนั้นนะครับ คลิกโอเค แล้วลอง run time อันนี้มันบังอยู่นะครับ สัญญาณก็จะโชว์นะครับ พวกท่อแท้งอะไรพวกนี้เราสามารถเลือกจาก library ของเราได้นะครับ มันจะมี 3D pipe นะครับ 3D Dynamic Tank 3D Dynamic Pipe พวกนี้นะครับ เราเอามาวางได้ เอามาวางได้นะครับ เราสามารถหมุนมันได้นะครับ Free Rotate ด้านล่างนี้นะครับ Free Rotate แล้วก็สามารถหมุนกราฟิกเหล่านี้ได้ครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเอาแท้งจาก Library มานะครับ มันก็จะมี 3D Dynamic Tank Cutaway กับ 3D Dynamic Tank เป็นรูปแท้งแบบนี้ ให้ย่อขยายได้นะครับ เอา 3D Cutaway มานะครับ มาวางไว้นะพวกนี้นะครับ สามารถกรุ๊ปให้เป็น Object เดียวกันได้นะครับ เลือกตรง Cutaway แล้วก็เลือก Tank นะครับกดปุ่ม Shift ค้างไว้นะครับ แล้วเลือก Object ที่เราต้องการกรุ๊ปจากนั้นก็เลือก Symbol นะครับ เป็นการกรุ๊ป Object 2 ตัวนี้ให้เป็นวัตถุเดียวกันนะครับ ถ้าเราต้องการ edit Object เราก็คลิกขวาเลือก edit symbol นะครับ เข้าไปนะฮะ edit ได้ข้างใน Object ที่มันกรุ๊ปกันอยู่นะครับ นี่ลอง edit ตัว cutaway ตัวนี้นะครับ edit symbol อีกทีเข้าไปชั้นในอีกที ก็จะเจอกรอบสีแดงๆ ที่เป็นจุด 9 จุดล้อมรอบ สัญลักษณ์แบบนี้หมายถึงมันมี Dynamic อยู่ มันมีการลิงก์อยู่กับ OPC tag อยู่ ถ้ามันเป็นรูปสีแดงๆ 9 จุดล้อมรอบแบบนี้นะครับ ลองดับเบิลคลิกเข้าไปก็จะเจอแท็บ ที่ชื่อว่า Size นะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงไซส์นั่นเอง แล้วก็จะมีสัญญาณจำลองอยู่ในนี้ เราลองลิงก์กับ Data Tag ดูนะครับ ลิงก์กับสัญญาณ sine ดูก็ได้นะครับ ใน Simulate PLC คลิกโอเค ระบุ length ด้วยนะครับ -1 ถึง 1 นะครับ จากนั้นก็คลิกโอเคออกมา ดับเบิลคลิกตรงพื้นที่ว่างนะครับ แล้วลอง run time ดู นะสัญญาณก็จะเป็นสัญญาณ sine แต่มันจะเปลี่ยนแปลงช้ากว่าตัวแท้งตัวนี้ใช่ไหมครับ นั่นเนื่องจากว่าเรายังไม่ได้กำหนด scan rate ของ GraphWorX นั่นเองนะครับสำหรับ Object โดยทั่วไป แล้วก็กลับเข้าสู่โหมด Config แล้วคลิกขวาตรงพื้นที่ว่างนะครับ คลิกขวาตรงพื้นที่ว่างเลือก Display Object Display Property นะครับ ใน Display Property เนี่ยเราสามารถกำหนดพื้นหลังของ Display ของเราได้ว่าจะให้ background color เป็นสีขาวหรือเป็นสีอะไร ลองโอเคดูนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นสีขาว Display Property เข้าไปอีกทีนะครับ เราจะใส่ gradient ไหมให้กับพื้นหลังของเรานะครับ จะใส่ color ที่ 1 color ที่ 2 เป็นสีอะไรนะครับ ผมลองใส่เข้าไปดู คลิกโอเค เห็นไหมครับ มันก็จะมีพื้นหลังเป็นสีตามที่เราต้องการนะครับ ทีนี้ เราจะกำหนด scan rate ก็คลิกขวาเลือก display property แล้ว ตรง run time เนี่ยนะครับ ตรงแท็บ run time มันจะมี default เป็น 1,000 millisec ก็คือ 1 วินาที แล้วเปลี่ยนเป็น 100 นะครับ คลิกโอเค แล้วลอง run time ดู นะครับ scan rate มันก็จะเร็วขึ้นเป็น 100 millisec เห็นไหมครับ นี่ กลับเข้ามาโดย Ctrl M เข้ามานะครับ ผมจะ สร้าง alarm นะครับ จะโชว์ alarm บ้าง เมื่อกี้โชว์เทรนไปแล้ว ตอนนี้จะโชว์ alarm นะครับ ผมปิด ตัว library ไปก่อนนะครับ library ตรงนี้ จะสามารถที่จะ toggle ได้นะครับ จะเปิดหรือจะปิด library ตรงนี้นะครับ ผมปิดตัวแท้งนี้ไปก่อน ผมจะสร้าง alarm วิธีการสร้าง alarm นะครับ ก็เลือกมาที่โปรแกรม Iconic GENESIS32 เลือก Alarm Works Alarm Server Configurator Alarm Server Configurator ตรงนี้เป็นจุดที่เราสามารถที่จะกำหนดว่าจะเอาสัญญาณอะไรมาเป็น alarm ของเรานะครับ แต่สัญญาณนั้นก็จะเป็นจาก Database ก็ได้จาก OPC Server ที่ลิงก์อยู่กับ PLC Power Meter หรืออะไรต่างๆ ได้หมดนะครับ นี่ผมคลิกขวาตรงกิ่ง Default เลือก New Tag ตั้งชื่อนะครับ เช่นเป็น My Alarm 1 จากนั้นตรงช่อง OPC Input 1 นะครับ ก็ใส่สัญญาณที่เราจะเอามาเป็นเงื่อนไข ผมเลือก Unify Data Browser เพื่อไปเลือกสัญญาณจาก OPC Server นะครับ เลือกเป็นสัญญาณในนี้ผมเลือกเป็นสัญญาณ จาก Output นะครับ Output ที่อยู่ใน Simulate PLC เนี่ยนะครับ มี Output แล้วก็มีสัญญาณที่เป็นพวก float ต่างๆ ผมเลือก float 1 คลิกโอเค สัญญาณ float 1 นี้นะครับ ในแท็บ general มันก็จะมี delay นะครับ เราต้องการตั้ง delay ไหมนะครับ delay หมายความว่าถ้ามันถึงระดับ limit แล้วมันจะรอกี่วินาทีนะครับ เช่นถ้าเราใส่เป็น 2 วินาที มันก็จะรอไป 2 วินาทีก่อนที่จะ alarm ถ้าเราไม่ใส่มันก็จะไม่มี delay สำหรับ alarm ตัวนี้นะครับ base text เราต้องการใส่ base text เช่นผมใส่เป็น my alarm เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ทดสอบ base text ตัวนี้ทุกครั้งที่เกิด alarm มันจะเอา base text โชว์ให้เราดูด้วยนะครับ ทีนี้เรามาที่แท็บ alarm เราสามารถที่จะกำหนด alarm ได้ทั้งแบบ limit แบบ deviation แบบ rate of change แบบ digital นะครับ และแบบอื่นๆอีก 2 อันนะครับ อันนี้เราเลือกเป็นแบบ limit นะครับ เช่นผมต้องการให้มี low high และ high high ส่วน low low ผมไม่ต้องการให้มี ผมก็ไม่ใส่นะครับ ถ้าสัญญาณ float 1 เนี่ย มันต่ำกว่า 10 นะครับ ตั้งต่ำกว่า 10 นะครับ ตั้งแต่ 10 ลงไป ก็จะให้แจ้งเตือนเป็น low นะครับ ถ้าตั้งแต่ 800 เป็นต้นไปก็จะให้เป็น high นะครับเอาแค่ 2 อันนี้นะครับ แล้วลอง apply จากนั้นก็ start แค่นี้แหละครับ จากนั้นกลับไปที่ GraphWorX ของเรา ผมเอา slider มาเป็นตัวกำหนดค่าของสัญญาณใน OPC นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วตรงแท็บ General มันก็จะมีช่อง Data Source เพื่อให้เราลิงก์ไปยัง OPC tag ได้นะครับ ผมลิงก์ไปยังสัญญาณตัวเดียวกัน กับที่เอามาเป็นเงื่อนไขในการ alarm ก็คือ float 1 นะครับ จากนั้นกำหนด low length เป็น 0 high เป็น 1,000 นะครับ สัญญาณ 0 ถึง 1,000 นะครับ สามารถป้อนค่าด้วย slider 0 ถึง 1,000 เข้าไปให้กับสัญญาณที่ชื่อว่า float 1 ตัวนี้นะครับ ที่แท็บ slider ผมใส่เป็น continuous update เพื่อให้มันอัปเดตอย่างต่อเนื่องไปยัง OPC tag ที่ชื่อว่า float 1 ตัวนั้นนะครับ จากนั้นคลิกโอเคแล้วทีนี้เอาไอคอนนะครับ เอา control ที่ชื่อว่า Iconic AWX 32 ก็คือ Alarm Work Viewer นะครับ เป็นรูปไซเรนนะครับ คลิกเข้าไป มันก็จะปรากฏตัว Alarm Viewer ขึ้นมา เราย่อขยายให้ได้ตามขนาดที่เราต้องการ แล้วดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ไปที่แท็บที่ชื่อว่า Subscription เอาตัว Event ออกไป เพราะผมไม่ต้องการให้มันแจ้งเตือนเมื่อมีใครล็อกอินเข้ามา หรือว่าใครเขียนค่าลงไปใน OPC Tag อันนี้พวกนี้เป็น Event ไม่ต้องการให้โชว์ กดปุ่ม Delete นะครับ ตอบ Yes ให้เหลือเฉพาะ Alarm 32 Server ซึ่งเป็น Alarm ที่อยู่ในเครื่องของเรา ถ้าเราต้องการติดต่อกับ Alarm Server ที่อยู่ต่างเครื่องกัน อยู่ภายใน Network เราก็สามารถทำได้นะครับ โดยการ add เข้ามานะครับ add เข้ามาแล้วระบุว่าต้องการ browse ไปยัง node ไหนนะครับ อันนี้ผมใช้ตัวที่ชื่อว่า Alarm Server ที่อยู่ในเครื่องของผมนะครับ เท่านั้นผมก็เหลือไว้แค่ตัวเดียว จากนั้นก็คลิกโอเค แล้วลอง run time ดูนะครับ ตอนนี้ เป็น alarm อื่นๆนะครับ ยังไม่ใช่ alarm ของผมนะครับ เห็นว่ามันยังไม่มี alarm ที่ผมระบุไว้นะครับ จนเมื่อผมเลื่อนไปมากกว่า 800 นะครับ มันก็แจ้งเตือนแล้วล่ะว่า my alarm ทดสอบ high ถ้าผมเลื่อนกลับมาสู่สภาวะปกติ มันก็จะบอกว่า level is normal นะครับ มันก็จะบอกว่า my alarm ทดสอบ limit is normal นะครับ ถ้าผมเลื่อนลงมา จนมัน เป็นศูนย์นะครับ มันก็จะแจ้งเตือนว่า my alarm ทดสอบ low นะครับ ตามที่ผมกำหนดไว้ ในนี้นะครับ ตามที่ผมกำหนดไว้ในนี้ ถ้าต้องการให้เมื่อเวลาเข้าสู่ภาวะปกติ ผมต้องการให้มันแจ้งเตือนเป็นคำของผมเอง ผมก็พิมพ์เข้าไป เช่น พิมพ์คำว่าปกติ แล้ว apply เท่านั้นเองครับ แค่นี้ผมก็สามารถใช้ได้นะครับ ตอนนี้มัน low อยู่นะครับ ถ้ากลับเข้าสู่ภาวะปกติ มันก็จะบอกว่า my alarm ทดสอบปกติ เห็นไหมครับ ตามที่เราพิมพ์เข้าไปตรงนี้ครับ มันเอา base text นะครับ คือ my alarm ทดสอบเนี่ย มาต่อกับ alarm message ของเรา นะครับ โชว์ให้เราดู อันนี้ก็จะเป็นการแสดง alarm นะครับ อันนี้ก็ เราสามารถสร้าง alarm ขึ้นมา ทั้งแบบ limit ทั้งแบบดิจิตอลนะครับ ทีนี้ถ้าเรามี display หลายๆ display นะครับ อันนี้ผม save display ของผมก่อน save ก่อน เป็น my test 3เป็น display ที่ชื่อว่า my test 3 นะครับ save ไว้ นี่ถ้าเรามี display อยู่หลาย display เราต้องการเปิดไปยัง display หน้านั้นหน้านี้นะครับ ไป Graphic หน้านั้นหน้านี้ ผมทำปุ่มขึ้นมา แล้วผมก็ ใส่คำว่า page 2 ลงไปนะครับ ทีนี้ตัว นี้ผมใส่สีเข้าไปนะครับ เป็น fill color เป็นสีเขียว โอเค เราสามารถใส่ gradient ใส่อะไรเข้าไปได้นะครับ ส่วนสีของ text ตัวนี้ก็เปลี่ยนได้นะครับ เช่นเป็นสีเหลือง นะครับ page 2 แล้วก็กรุ๊ปได้เช่นเดียวกัน กดปุ่ม Control กดปุ่ม Shift ค้างไว้นะครับ เลือก Object ที่เราต้องการ แล้วก็ กรุ๊ปให้มันเป็นวัตถุเดียวกันนะครับ จากนั้น เราสามารถใส่ Dynamic ที่ชื่อว่า Pick นะครับ ข้างล่างนี้นะครับ คลิกเข้าไป มันก็จะปรากฏ Property Inspector ขึ้นมา แล้วตรงช่อง Action นะครับ เราสามารถเลือกว่าเป็น Load Display ก็คือให้เปลี่ยนไปยัง Display หน้าใหม่ หรือว่าจะให้เป็น Pop up Window ขึ้นมาก็ได้นะครับ Pop up Display ขึ้นมา จากนั้นเราก็ browse ไปหาไฟล์นะครับ ที่เราต้องการ browse ไฟล์ ไปยังไฟล์ Display หน้าที่เราต้องการให้มันโชว์นะครับ เช่นเป็น เป็น test alarm open นะครับ ไปยังไฟล์นี้ โอเคนะครับ จากนั้นก็ save แล้วลองรันดูนะครับ ผมกดปุ่ม page 2 มันก็จะปรากฏหน้า page 2 ขึ้นมาเห็นไหมครับ แยกจากเพจของ แยกจากเพจหลักของผมเมื่อเราปิดไปมันก็จะปรากฏหน้าเพจหลักของเรายังอยู่นะครับ อันนี้เราสามารถ Copy นะครับ วางปุ่มลงไป นะครับ วางปุ่มลงไป แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป เปลี่ยนตรงแท็บ Pick นะครับ ให้ browse ไปยังไฟล์อื่นได้นะครับ เช่นเป็นไฟล์ Excel Diary Save นะครับ โอเค แล้วลองรันดู เปิดไปมันก็จะเปิดไปยังไฟล์นั้นๆนะครับ ตามที่เราต้องการเห็นไหมครับ นะครับ หรือเราต้องการที่จะให้มันเป็นการเปลี่ยนไปทั้งหน้าเลยก็เลือกจาก Pop up เนี่ยเป็น Load Display แล้วก็ browse ไปยังไฟล์นั้นๆนะครับ มันก็จะเปลี่ยน ไปทั้งหน้าเลยไม่มีการ Pop up นะครับ อันนี้เป็นวิธีการใช้งานแบบ Quick Start สำหรับ Genesis 32 สำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ